ค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ เช้าวันนี้มาดามติ้งเตรียมตัวกลับแคลการีแล้วนะคะ หลังจากที่ได้มาท่องเที่ยวอยู่ใน แคโรนาเป็นเวลาหลายวัน ตอนนี้ก็จะได้กลับไปทำงานเหมือนเดิมแล้วค่ะ หมดเวลา vacation เรียบร้อยแล้ว ระหว่างทางมาดามติ้งก็จะแวะเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ตามลายทางค่ะ มีที่เที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณผู้ชมระหว่างทางกลับไปแคลการีค่ะ ตามมาดามติ้งมานะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้มาดามติ้งอยู่ที่ เคโลนานะคะ เช้านี้เราอยู่ที่เคโลนาค่ะบริติชโคลัมเบียนะคะบริติชโคลัมเบียก็คือรัฐรัฐหนึ่ง ในประเทศแคนาดานะคะ อันนี้เป็นปลาโลมานะคะอยู่หน้าโรงแรมเขาค่ะ แต่ กลิ่นคาวปลาจากหนองน้ำนี่แรงมากเลยค่ะ เดินมาดูค่ะมีปลา น้ำจะเหม็นคาวมากเลยค่ะ ไม่รู้เขาเลี้ยงปลาหรือเปล่า น้ำมีกลิ่นคาวปลานะคะ เหม็นคาวปลา เป็นระบบน้ำล้นใช่ไหมคะ เป็นน้ำล้น
ฮะ
เป็นระบบน้ำล้น มาดามติงพามาเที่ยวนะคะ ชอบกันหรือเปล่าคะคุณผู้ชม สวยมากเลยใช่ไหมคะปลาโลมาค่ะ ปลาโลมาด้านโน้นก็จะเป็น ทางฝั่งโน้นนะคะ คือตัวเมือง เคโลนาจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เป็นตัวเมืองเคโลนานะคะ เรามาจากทางฝั่งโน้นเราจะกลับไปทางโน้นอีกนะคะ ตรงที่เป็นอ่าวจอดเรือเขาเรียกว่าเคโลนาคลับค่ะ เดินมาดูดอกไม้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมดอกไม้สวยค่ะ เช้านี้อากาศดีมากเลยค่ะ คุณผู้ชม มาดามติ้งนอนอิ่มแล้วเดินทาง7 ชั่วโมงค่ะ จากแคลการีมาที่ เคโลนานะคะ เดินดูดอกไม้กันค่ะ สีขาว สีแดง สีม่วง สีเหลือง สวยงามเลยค่ะ ชมดอกไม้หน้าโรงแรมเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับแคลการีเลยนะคะคุณผู้ชม ดูสวนดอกไม้นะคะ มาดามติ้งลาพักร้อน 2 อาทิตย์นะคะ ก็จะได้กลับไปทำงานอีกเช่นเดิม ก่อนจะเข้าฤดูหนาวช่วงเดือน September เดือนกันยายนนี้ค่ะ มาดามติ้งก็จะ take holiday หรือว่า vacation อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะได้ออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ไปเก็บคลิป ถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ติดตามมาดามติ้งได้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ตรงจุดนั้นที่เราเห็นคือร้านขายผลไม้นะคะ ขาย sausage พวกไส้กรอกค่ะ แล้วก็พวกแยมนะคะ ของฝาก มีเยอะแยะเลยค่ะ